เจาะข่าวร้อน ล้วงข่าวลึก
ค่ะกลับเข้ามาในอีกช่วงหนึ่งของรายการเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกนะคะช่วงนี้เราจะย้อนกลับไปตรวจสอบการมอบเงินช่วยเหลือนะคะผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดนครสวรรค์เมื่อช่วงวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะหลังจากที่มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่าภาพการมอบเงินด้วยการขึ้นป้ายโชว์ สามหมื่น บาทนั้นมีที่มาที่ถูกต้องตามหลักการช่วยเหลือหรือว่าเป็นแค่เพียงการสร้างภาพเท่านั้นค่ะ
แต่ดิฉันไม่เคยท้อถอยค่ะ และรู้ว่าทุกครั้งที่มีการท้อถอย กำลังใจจากพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะที่จะยืนยันว่ารัฐบาลไม่เคยทิ้งประชาชนค่ะ ขอให้ชาวจังหวัดนครสวรรค์เป็นตัวอย่างของจังหวัดอื่นๆเพื่อให้เห็นถึงความเข้มแข็งว่าเราฝ่าฟันวิกฤตมาแล้วและเราจะฟื้นฟูประเทศและจังหวัดของเรากลับคืนมาให้มีความสุขเหมือนเดิมใช่ไหมคะ และเชื่อว่าพลังความสามัคคีนี่แหละค่ะที่จะทำให้ประเทศของเรานั้นเดินไปข้างหน้าค่ะ แต่ดิฉันไม่เคยท้อถอยค่ะ และรู้ว่าทุกครั้งที่มีการท้อถอย กำลังใจจากพี่น้องประชาชนนี่แหละค่ะที่จะยืนยันว่ารัฐบาลไม่เคยทิ้งประชาชนค่ะ ขอให้ชาวจังหวัดนครสวรรค์เป็นตัวอย่างของจังหวัดอื่นๆเพื่อให้เห็นถึงความเข้มแข็งว่าเราฝ่าฟันวิกฤตมาแล้วและเราจะฟื้นฟูประเทศและจังหวัดของเรากลับคืนมาให้มีความสุขเหมือนเดิมใช่ไหมคะ และเชื่อว่าพลังความสามัคคีนี่แหละค่ะที่จะทำให้ประเทศของเรานั้นเดินไปข้างหน้าค่ะ
ท่านผู้ชมคะสำหรับสาเหตุที่ต้องเริ่มต้นนะคะด้วยการเปิดภาพการร้องไห้บนเวทีปราศัยของนายกรัฐมนตรีก็เพื่อต้องการสื่อให้เห็นนะคะว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันเดียวกันกับภาพเหตุการณ์มอบเงินให้กับชาวจังหวัดนครสวรรค์ในจำนวน สามหมื่น บาทนะคะอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะแล้วก็ในวันดังกล่าวค่ะนายชัยโรจน์มีแดงผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ก็ได้รายงานรายละเอียดการใช้จ่ายเงินช่วยเหลือผู้ประสบภัยจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งมีรายละเอียดที่น่าสนใจดังนี้นะคะหนึ่ง มอบเงินช่วยเหลือให้ครัวเรือนที่ประสบภัยครัวเรือนละ ห้าพัน บาทโดยได้มอบไปแล้วจำนวน สามหมื่น สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ครัวเรือน เป็นเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทเศษ ในขณะที่ในวันนั้นนะคะนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ได้ทำพิธีมอบเงินให้อีก สามหมื่นห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ครัวเรือน รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสอง ล้านบาทเศษ สอง จังหวัดได้จ่ายเงินชดเชยพืชผลทางด้านการเกษตรที่เสียหายจำนวน เก้าแสนสามพันสี่ร้อย ไร่ มอบเงินไปแล้วจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าร้อยสี่สิบห้า ไร่ เป็นเงิน สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาทเศษ ส่วนรุ่นที่สองได้ผ่านการพิจารณาแล้วจำนวน ห้าแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยสิบ ไร่ นำเสนอของงบกลางจากกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ล้านบาท สาม การจ่ายเงินซ่อมแซมบ้านเรือนนะคะ ซึ่งก็เป็นประเด็นที่สังคมสงสัยทางผู้ราชการจังหวัดนครสวรรค์เองก็รายงานค่ะว่าบ้านเรือนที่ได้รับความเสียหายทั้งหลังตามระเบียบกระทรวงการคลังจ่ายรายละไม่เกิน สามหมื่น บาท ซึ่งก็จะเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้ และเพื่อเป็นการยืนยันนะคะในข้อมูลทางสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะได้โทรศัพท์นะคะไปสอบถามความเป็นจริงกับผู้ราชการจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งก็ได้รับคำตอบกลับมานะคะว่าเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนมีการจ่ายเงินกรณีค่าซ่อมแซมบ้านเรือนไม่เกิน สามหมื่น บาท สิบสาม รายด้วยกัน ซึ่งจนถึงวันนี้นะคะยังคงมีผู้ได้รับการช่วยเหลือในจำนวนเท่าเดิมเพราะว่าอยู่ระหว่างการตรวจสอบความเสียหายและการดำเนินการค่ะ
เงินเงินส่วนนั้นเนี่ยที่ว่าสามหมื่นเนี่ยมันเป็นเงินสองส่วนนะส่วนที่หนึ่งให้กับตัวบ้านเรือน ที่เสียหายจากน้ำท่วมคือคือเงินที่เรื่องบ้านเนี่ยที่บอกห้าพันบาทเนี่ย อันนั้นเป็นเงินที่ให้ตามมติคณะรัฐมนตรีเหมือนกับว่าเป็นเงินโบนัสพิเศษอะไม่บอกไว้หมายว่าใครน้ำท่วมถ้าไปท่วมขังอยู่เจ็ดวันหรือว่าน้ำถูกท่วมฉับพลัน
ค่ะ
อะไรนี่นะตามหลักเกณฑ์เนี่ยอันนั้นก็จ่ายหมดเลยทุกครอบครัวบ้านจะมีเลขที่ไม่มีเลขที่อะไรไม่ไม่เป็นไรขอให้ประสบภัยจริงก็ได้รับหมด
ค่ะ
อันนั้นเรียกว่าเป็นเงินที่โดยมติคณะรัฐมนตรี ซึ่งก็ขึ้นอยู่กับรัฐบาลแต่ละยุคว่าคณะรัฐมนตรีจะมีมติว่ายังไงนะครับนี่ได้เริ่มมาเมื่อตั้งแต่คราวที่แล้วตั้งแต่รัฐบาลท่านนายกอภิสิทธิ์นะให้ให้ห้าพันก็รัฐบาลนี้ก็มาต่อเนื่องก็ให้ห้าพันเท่ากัน
ค่ะ
ส่วนเรื่องการชดเชย บ้านที่ถูกน้ำท่วมบ้านเรือนเสียหายอันนี้เป็นไปตามระเบียบ กระทรวงการคลัง ว่าด้วยเงินทดลองราชการ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยอ่าอันอันนี้เป็นตามระเบียบเลยนะถึงคณะรัฐมนตรีจะมีมติไม่มีมติที่เป็นเงินโบนัสเพิ่มขึ้นมาเนี่ยอันนี้อันนี้ให้ตามระเบียบ แต่ระเบียบเนี่ยเขาวางเกณฑ์เอาไว้มีสองอย่างนะที่เกี่ยวกับบ้านเนี่ยอันที่หนึ่งคือตัวบ้าน
อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าน้ำมาปั๊บพัดบ้านหายไปทั้งหลังเนี่ยเหลือแต่โครง บ้านอย่างเดียวไม่มีอะไรเหลือเลยเนี่ยอย่างนี้ก็จะให้สูงสุดก็ไม่เกินสามหมื่น
ค่ะ
ซึ่งการจะได้หรือไม่ได้เนี่ยเขาจะต้องมีตั้งเป็นคณะกรรมการออกไปตรวจสอบดูพื้นที่จริงมีการเซ็นรับรอง
ค่ะ
มีการถ่ายภาพถ่ายรูปมาให้ดูนะ
ค่ะ
แล้วถึงจะได้เงินจริงนะ
อืมค่ะ
อันอันนี้ก็เป็นเงินที่ จ่ายโดยใช้อาศัยระเบียบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเงินนี้ก็เรียนว่าเป็นเงินที่จ่ายที่จังหวัดนะหมายว่าเป็นเงินที่จังหวัดได้รับจากส่วนกลางมาก็ เราจะมีบัญชีคนที่ ซึ่งอันนี้ต้องไปเข้าการประชุมคณะกรรมการรับรองมาก่อนนะเป็นกรรมการระดับอำเภอก่อนแล้วถึงจะมาระดับจังหวัด
ค่ะ
พออนุมัติเสร็จปุ๊บก็จะอยู่ในบัญชีนะแล้วก็ พอได้รับเงินมาที่จังหวัดจังหวัดก็สามารถมอบให้กับ ครัวเรือนที่ เขาได้รับการรับรองว่าบ้านเสียหายส่วนกรณีที่บ้านเสียหายบางส่วนนะเช่นประตูหน้าต่างหายไปพื้นหายไป
ค่ะ
สีเสือพังไปฝ้า ฝ้าเสียหาย หลังคาหลุดลอยไปอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
อันนี้เรียกว่าเสียหายบางส่วน
ค่ะท่านผู้ชมคะและสำหรับกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะกระทรวงมหาดไทยก็มีการรายงานสถานการณ์อุทกภัยณวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนนะคะว่ายังคงมีพื้นที่ประสบอุทกภัยทั้งสิ้น สิบเจ็ด จังหวัด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อำเภอ เก้าร้อยสี่สิบสาม ตำบล ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบสอง หมู่บ้าน ราษฎรได้รับความเดือดร้อน หนึ่งล้านแปดแสนสามหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ครัวเรือน มีผู้คนได้รับผลกระทบ สี่ล้านเก้าแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อยสี่สิบสอง คนได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี นครปฐม ปทุมธานี นนทบุรี สมุทรสาคร สมุทรปราการ กรุงเทพมหานคร อุบลราชธานี ร้อยเอ็ด ฉะเชิงเทรา และจังหวัดนครนายก ซึ่งทางนี้นะคะ มีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น หกร้อยสิบ ราย และสูญหาย สอง รายและจากตัวเลขนะคะความเสียหายก็ยังมีอีกหลายพื้นที่นะคะที่ยังคงได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเพราะฉะนั้นค่ะเราจะไปติดตามนะคะในประเด็นของการใช้จ่ายเงินของรัฐบาลในส่วนนี้อย่างใกล้ชิดกันต่อไปค่ะและช่วงนี้เราไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งค่ะ